ครับ เย็นเย็น ช่วงเย็นวันนี้ เล่นกับหม้อ <laughs> มาดู หม้อ ไฟไม่ติด เดี๋ยวเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กก่อน ไม่มีไฟ ไฟไม่ติดเสียบปลั๊กแล้ว ยังไงก็ ไฟไม่ติดไฟตรงนี้ไม่ standby ก็ ถอดปลั๊ก เรามาดู ไปพร้อมๆกันว่าอะไรเสีย ซ่อมยังไง ดับแรกก็ถอดออก อ้อมลง แล้วก็ มีน็อตอยู่ตัวหนึ่ง น็อตออก <coughs> ก็ถอดมันเป็นล็อกอยู่ก็ค่อยๆหมุนแล้วก็ หมุนแล้วก็ออกนี่มันเป็น ช่องเป็นช่องเป็นช่องช่องช่อง เนี่ยหน้าตามันก็จะประมาณนี้ ก็ อันดับแรก การที่ไฟไม่เข้า มาเราก็มาเช็ควัดดูสายสิสายดีหรือเปล่า ตั้งเอามิเตอร์เข็มนี่แหละตั้ง มาที่คูณหนึ่ง ดูที่ว่าดูตรงนี้สเกลมันตี มันสวิงหรือเปล่า ก็วิธีวัดก็ง่ายๆวัดหัวท้ายวัดตรงนี้ ปุ๊บ เนี่ยก็แสดงว่า อีกข้างนี้ไม่เป็นไร ไม่ขาดแล้วก็มาเสียบข้างนี้ก็มาเสียบขานี้ โอเค ตัดปัญหาไปไฟสายไฟไม่ขาด ในเมื่อสายไฟไม่ขาดไฟไม่เข้า กรณีเดียวเพราะว่า สายไฟทุกอย่างมัน ยังอยู่ครบปกติ ยังอยู่ ก็ฟันธงมาที่ ตัวนี้ ตัวนี้คือ เทอร์โมฟิวส์ ตัวนี้คือเทอร์โมฟิวส์ มาวัดดูเลย ว่าเนี่ยตั้ง สเกลไว้ตรงตั้ง ไว้ที่ คูณหนึ่งนี่ก็ได้แล้วก็วัดหัวท้าย ถ้าว่า สเกลสวิง ก็แสดงว่า เทอร์โมฟิวส์ไม่ขาด ถ้าเทอร์โมฟิวส์ ขาด สเกลต้องไม่สวิงวัดเลย ขั้วบวกลบไม่เกี่ยว นิ่งสนิท การที่มันไม่สวิงเพราะ
ขาด
ขาดใช่ไหม ขาด แสดงว่าเทอร์โมฟิวส์ขาด ลองแตะ อันนี้สวิง เช็คดู ก็แสดงว่าเทอร์โมฟิวส์ขาด หาเทอร์โมฟิวส์มาเปลี่ยน ง่ายๆ ถอดน็อตตัวนี้ออก ก็ ยก โอ้เสียงดังกรอบๆเลย เทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ ก็ ตัดไปเลย เดี๋ยว ค่ามันอยู่ที่ ร้อยหกสิบเจ็ดองศา ร้อยหกสิบเจ็ดองศาของเราไม่มี ร้อยหกสิบเจ็ดองศาเอาตัดไปเลย ยังไม่ตัดก็ได้ ลองดูฟิวส์ตัวนั้นก่อน อันนี้ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบเจ็ดองศาตรงนี้ อันนี้เทอร์โมฟิวส์พัดลม เฮ้ย อย่าบอกนะ ยังเหลืออยู่เยอะนี่ โยนผิดที่หรือเปล่า ไม่ใช่ อยู่ในนี้แหละ อ้อ นี่มัน เดือ ตัวนี้มัน กี่องศาตัวเนี้ย ร้อยเก้าสิบสอง ไม่เป็นไร ใส่ไปเลย ตัวนี้ร้อยหกสิบเจ็ดตัวนี้สูงกว่าก็ไม่เป็นไร สิบแอมป์ สิบแอมป์เท่ากันแหละ แต่ว่าตัวนี้ร้อยเก้าสิบสอง ร้อยเก้าสิบสององศาเห็นไหม โอเค ก็เชื่อมเลย อย่าไป วุ่นวายกับมัน อืม ลมวะ ลมแรงวะ ก็นี่เลย มันยากเหมือนกันนะ ที่ไม่เคยร้อนว่ะ อากาศมันเย็น ยากใช่ไหม พังแล้วมึงหัวแรงนี่ <coughs> เสียบเข้ารูนี้ได้ปะ นี่ เสียบเข้ารูนี้แล้วก็เชื่อมหน่อยๆนะ ลมแรง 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 อืม หัวแรงจะพังแล้วท่า <laughs> ได้ได้ได้ ไม่ค่อยร้อนแรง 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 ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง เอา วัดดูก่อนดิ ลืมไป วัดเทอร์โมฟิวส์ดูก่อนว่าสเกลมัน อ่า สเกลมันสวิง โอเค นี่คืออันเก่า เงียบ เงียบ ทิ้ง ใส่นี่เข้าไป แล้วก็เชื่อม ปึ๊บ เชื่อมหน่อยๆ เพราะว่าหัวแรงเป็นอะไรวะ หัวแรงมันค่อยดีนะ โอเค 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 ไม่ค่อยร้อนจริง หัวแรงจะเสีย หัวแรงไม่ค่อยดี เอาวัดอีกที อ่า ติดเปล่า สวิงเปล่า สวิง สวิง โอเค เสียบเข้าไป เพราะว่ากันไว้ อันนี้มันร้อย ร้อยเก้าสิบสองนะ ใช่ไหมลูก
ใช่
ร้อยเก้าสิบสององศา เราใส่ร้อยเก้าสิบสองอันเดิมมันร้อยหกสิบเจ็ด ถูกต้องไหม
ต้อง
โอเค ก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ ในตำแหน่งเดิมมัน ก็อย่าไปวุ่นวายอะไรนักหนา ลองดูสิ อากาศเย็นและลมก็เย็น เช็คเลย อย่าเพิ่งเสียบตูด อย่าเพิ่งปิดตูด เสียบดูก่อน ป๊าบ เสียบไฟดูป๊าบ ป๊าบ ติดเปล่า ติดไหม เห็นไหม
ติด
ติดแล้วใช่ ไฟแดงลี่แล้ว โอเค ถือว่าอันนี้หม้อหุงข้าว sharp แค่นี้ง่ายนิดเดียวซ่อมหม้อ เรื่องหม้อหม้อเลยชอบ โอเคครับหวังว่า คงเป็นประโยชน์ให้พ่อบ้านแม่บ้านเวลาหม้อไฟไม่เข้า ก็ทำอย่างเอาตัวอย่างที่ผมทำให้ดูนี่ไปเป็น ตัวอย่างไปเป็นแนวทางการซ่อม หวังว่าคง เป็นประโยชน์แก่ ช่างหรือพ่อบ้านแม่บ้านทุกคน ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ